ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบล็อกคำสั่ง loop นะครับ บล็อกคำสั่ง loop มีอะไรบ้างนะครับ คำสั่ง loop ก็คือคำสั่งที่มันจะเป็นเงื่อนไขนะครับทำซ้ำหรือจะให้ทำตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับก็จะมีตัวอันแรกนะครับก็จะเป็น repeat นะครับ repeat ก็คือการวน loop จนครบจำนวนครั้งที่กำหนดนะครับ วน loop จนครบจำนวนครั้งที่กำหนดก็จะมีใส่ตัวเลขได้นะครับหนึ่ง สอง สามก็ตั้งแต่สองเป็นต้นไปเนาะสอง สาม สี่ ห้า หกว่าไป แล้วก็จะให้ทำอะไรตรง do นี้ก็จะใส่เงื่อนไขลงไปนะครับ while นะครับ while จะมี true มี false นะครับ วน loop ไปเรื่อยๆจนเงื่อนไขจะเป็นจริงนะครับวน loop ไปเรื่อยๆจนเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ก็คือทำไปเรื่อยๆจนจะเป็น true นะครับก็จะทำในในช่องตัวนี้ก็จะใส่อะไรลงมานะครับ loop for นะครับ for index from ศูนย์ to แล้วก็ตัวเลขแล้วก็มาดูนะครับวน loop จนครบรอบที่กำหนดวน loop จนครบรอบที่กำหนด อันนี้ก็จะเป็นรอบจากศูนย์จนถึงเท่าไหร่นะครับเป็น index แล้วก็ for element value นะครับ of อันนี้ก็จะเป็น list วน loop จนครบจำนวนครั้งที่กำหนดนะครับก็จะคล้ายๆ repeat เหมือนกันนะครับก็จะใช้งานแตกต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวการทำงานบนตัว simulator อีกทีหนึ่งนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานในตัว simulator หรือ editor นะครับสำหรับบล็อกคำสั่ง loop นะครับ loop คือการทำซ้ำนะครับการทำซ้ำมาดูว่าทำงานยังไงไปที่ loop นะครับเราลองใช้ตัว repeat นะครับ repeat นะครับให้มันทำอะไรอันนี้สี่ครั้งเนาะสามารถเลือกตัวเลขได้นะครับนะครับผมจะให้มันทำก็คือให้มันโชว์หัวใจนะครับแล้วไปที่ hello แล้วตามด้วยหัวใจอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวลองมาดูการทำงานใหม่นะมันทำงานทั้งหมดสี่ครั้งนะครับหัวใจแล้วก็ hello ก็จะพิมพ์คำว่า hello ออกมานะครับ หัวใจ ปิดด้วยหัวใจอีก หัวใจ hello แล้วก็หัวใจ ทำทั้งหมด สี่ รอบ นี่รอบที่สองนะครับ ก็จะวนไปอย่างนี้นะครับ อันนี้คือการทำซ้ำนะครับ repeat ก็คือทำซ้ำตามจำนวนที่กำหนดนะครับ ตามจำนวนที่กำหนด แล้ว do คือทำอะไร ก็ให้โชว์ไอคอนหัวใจ แล้วก็ต่อด้วยโชว์ string hello นะครับ เป็นตัวไหลออกมา แล้วก็โชว์ไอคอนหัวใจปิดท้าย ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ทั้งหมด สี่ ครั้ง โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ บล็อกคำสั่ง loop นะครับ